มองว่านี่น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของพรรคการเมืองในฝั่งอนุรักษ์นิยม นะคะ มีการเปิดตัวออกมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือพรรคโอกาสใหม่ คุณผู้ชมจำพรรคโอกาสใหม่ได้ไหมคะ จริงๆพรรคนี้เนี่ยมีการพูดถึงกันมาก่อนหน้านี้ เป็นปีแล้วนะคะ มีการพูดถึงมาเป็นปีแล้ว ตกเป็นข่าวที่คนพูดถึงกันมากๆก็คือช่วงที่เสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่น พา 16 สส ของพรรครวมไทยสร้างชาติแยกตัวจากรวมไทยสร้างชาติออกมาเพื่อที่จะสนับสนุนคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกนั่นแหละค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็มีข่าวกระสานซ่านเซ็นออกมาว่ามีการตั้งพรรคการเมืองมาพรรคหนึ่งแล้วก็พรรคนี้จะเป็นพรรคสำรองให้กับกลุ่มนี้นะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีพรรครอไว้แล้วก็คือพรรคโอกาสใหม่โดยมีคุณจตุพรบุรุษพัฒน์เป็นหัวหน้าพรรค คุณจตุพรบุรุษพัฒน์เนี่ยเป็นอดีตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็กระแสข่าวก็เป็นที่พูดถึงกันมาก่อนหน้านั้นรวมถึงพรรคนี้ก็เกิดจากการรวมตัวกันนอกจากมีคุณจตุพรแล้วเนี่ยก็มีปลัดชิงฉัตรชัยพรหมเลิศน่าจะจำชื่อนี้ได้นะคะก็อยู่ในกระแสข่าวมานานนานแล้วนะคะในช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านของการเมืองก็มีชื่อของปลัดชิงฉัตรชัยพรหมเลิศมาอยู่ตลอดคุณฉัตรชัยนี่ก็เป็นอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ก็มีการรวมตัวกันของอดีตข้าราชการอยู่หลายคน นะคะ ด้วยความที่เป็นการรวมตัวกันของอดีตข้าราชการนี่แหละค่ะจึงทำให้พรรคนี้เนี่ย ถูกแซวว่าเป็น สุสานป่าช้าของคนตาย <laughs> เหมือนกับว่าเป็นอดีตข้าราชการที่แบบเกษียณแล้วนะก็ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาเพื่อที่จะมารวมตัวกันมาทำงานตรงนี้จะมีพลังอะไรเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีการเปิดตัวพรรคโอกาสใหม่คือถึงแม้ว่าคุณสุชาติก๊วนของคุณสุชาติเนี่ยจะไปอยู่พรรคภูมิใจไทยเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพรรคโอกาสใหม่ก็ยังคงเดินหน้าอยู่นะคะเมื่อวานมีการเปิดตัวเรียบร้อยที่อาคาร JW Tower นะคะคุณจตุพรบุรุษพัฒน์หัวหน้าพรรคโอกาสใหม่ก็เปิดที่ทำการพรรคแล้วก็เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อแล้วก็แบบแบ่งเขตมีคนที่พอจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่บ้างเช่นคุณสรัญวุฒิสรัญเกตจำได้ไหมคะคุณสรัญวุฒิสรัญเกตอดีตสสอุตรดิตถ์จากพรรคเพื่อไทย คุณพี่หนวดงามอะค่ะจำได้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีอดีตสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ มี คุณรสรินทร์สรัญเกตซึ่งเป็นลูกสาวของคุณสรัญวุฒิเนี่ยก็เป็นว่าที่ผู้สมัครสส อุตรดิตถ์ด้วยนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เราพอจะคุ้นหน้าคุ้นชื่อกันอยู่ก็คือคุณประภัสจงสงวนนะคะอดีตผู้ว่าการ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยและก็อดีตกรรมการยุทธศาสตร์พรรคไทยรักษาชาติก็มาร่วมเปิดพรรคโอกาสใหม่ด้วยนะคะทีนี้ ประเด็นสำคัญที่เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี่แหละค่ะโดยคนก็บอกว่าพรรคนี้เนี่ยเป็นที่รวมของสุสานของข้าราชการนะคะที่เกษียณอายุแล้วก็มารวมตัวกันที่นี่ คุณจตุพรก็บอกว่า คำว่าสุสานเนี่ยมันหมายถึงป่าช้าของคนตายนะแต่พวกเราเนี่ยยังไม่ตายเราอยากจะเอาความรู้ความสามารถมาช่วยคนไทยจริงๆเราคือคลังสมองก็เลยเป็นที่มาของโอกาสใหม่เพื่อคนไทยนะคะแล้วก็จะเอาประสบการณ์ในการเป็นมืออาชีพเนี่ยเข้ามาทำงานตรงนี้นโยบายสำคัญของพรรคก็คือการเป็นรัฐสวัสดิการทุกมิติการจงรักภักดีและก็การปกป้องสถาบันแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเรื่องของโลกร้อนเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเรื่องปฏิรูประบบการศึกษาการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำปัญหาที่ดินป่าไม้นะคะเดี๋ยวบอกว่าการเปิดตัวพรรคโอกาสใหม่นั้นไม่ช้าค่ะเพราะว่าพรรคก็ทำงานมาอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้ก็มาให้เห็นว่ามีผู้สมัครแต่ละภาคค่อนข้างจะครบถ้วนไม่ได้เน้นพื้นที่ไหนเป็นพิเศษแล้วก็ตั้งเป้าเอาไว้ จะอยากจะได้สสอย่างต่ำคือ25คนเพราะว่าจะได้เสนอแคนดิเดตนายกได้นะคะแคนดิเดตนายกคนที่1ก็คือตนเองคือนายจตุพรบุรุษพัฒน์คนที่2กำลังจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้นะคะวันนี้มีข่าวความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งคนนะคะที่ ถูกจับตามองว่าอาจจะมาที่พรรคโอกาสใหม่ด้วยนั่นก็คือคุณ วันอยู่บำรุงนะคะ คุณวันอยู่บำรุงเนี่ย เพิ่งจะพาคุณพ่อเฉลิมอยู่บำรุงไปสมัครสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ แล้วก็เมื่อวานเนี้ย แกก็โพสต์ Facebook บอกว่าเมื่อวันนี้ชีวิตเดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยนอีกครั้ง คนก็เลยจับตามองว่าเอ้าจุดเปลี่ยนอะไรอีกนะคะจะไปอยู่พรรคโอกาสใหม่หรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีภาพที่คุณวันอยู่บำรุงไปนั่งคุยกับคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ไปนั่งคุยกับคุณประภัสจงสงวนนะคะซึ่งคุณจตุพรก็บอกว่าก็คุยกันจริงแล้วก็คุณวันเนี่ยก็สนใจในนโยบายของพรรคโอกาสใหม่นะคะเพราะฉะนั้นคนก็เลยเชื่อมโยงว่าพอไปโพสต์แบบนี้เมื่อวันที่ชีวิตมาถึงจุดเปลี่ยน เอ๊ะคุณวันจะมาอยู่ที่พรรคโอกาสใหม่หรือไม่นะคะอ่ะนี่ก็คือเป็นพรรคโอกาสใหม่